กฎหมายความมั่นคงก็คือกฎอัยการศึกนั่นเอง ดังนั้น ท่านต้องเข้าใจว่าวันนี้เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เปลี่ยนแปลงเล็กๆนะครับในโครงสร้างการเมืองการปกครองวันนี้ การดึงเอาคสช.มารับผิดชอบความมั่นคงอันนี้เนี่ยไม่ใช่เปลี่ยนแปลงเล็กๆมันไม่ใช่แค่พูดกันเล่นๆและพูดกันแบบไม่มีน้ำหนักว่าคสช.ดูแลความมั่นคง แต่มันรวมไปถึงอำนาจนะในการปกครองประเทศทั้งหมดนะและความมั่นคงก็ถือเป็นสุพรีมลอถือเป็นกฎหมายสูงสุด ผมเคยบอกท่านแล้วว่าในประเทศไทยภายใต้ระบอบราชาธิปไตยนั้นนะครับรัฐธรรมนูญมันไม่ได้เป็นกฎหมายสูงสุดแต่กฎอัยการศึกมันเป็นกฎหมายสูงสุดและวันนี้เขาไม่เหนียมอายกันเลยเขาเอาไปเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะโดยการนะ ทำในภาคปฏิบัตินะครับ ไปเลยโดยให้คสช.ดูแลหรือเรียกว่ารับผิดชอบความมั่นคง ผู้ใดก็ตามที่รับผิดชอบความมั่นคงของชาติผู้นั้นต้องได้อำนาจสูงสุดและก็เป็นเสร็จ อันนี้เป็นหลักเกณฑ์ธรรมดาครับแต่ถ้าในระบอบประชาธิปไตยนั้นเขาจะให้สภาเขาจะให้รัฐบาลเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องความมั่นคงมีอำนาจเป็นเสร็จเพราะมาจากปวงชนเป็นผู้ใช้อำนาจแทนปวงชน แต่วันนี้ประยุทธ์เล นะครับใช้นะอำนาจ นี่แหละครับรับผิดชอบความมั่นคงและใช้อำนาจแบบเด็ดเด็ดขาดซึ่งมิได้มาจากประชาชนนี่คือการเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างทางการเมืองขนาดใหญ่ ที่ผมบอกว่าวันนี้นั้น ประเทศไทยปกครองด้วยระบอบ ยุคใหม่หรือว่า Neo Absolute Monarchy นี่แหละครับ วันนี้เนี่ยประเทศไทยเราเปลี่ยนจากราชาธิปไตยหรือจากนะจากสมบูรณาญาสิทธิราชเก่าหรือว่าโบราณ มาเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชใหม่อย่างชัดเจนแล้ว นะยกอำนาจนะครับ ในการดูแลความมั่นคงแห่งชาติไปให้กับประธานคสช.และให้มีรัฐบาล เป็นผู้ทำงานปฏิบัติงานนะครับ ภายใต้คณะนะขบฏคสช.นี่แหละครับและคณะขบฏนี้ก็คือ คณะเผด็จการ ที่กษัตริย์ใช้ให้มาโค่นล้มรัฐบาล ที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน เพื่อมาโค่นล้มรัฐบาลที่มาจากประชาชนเพื่อที่จะสร้างรัฐบาลนะของฝ่ายกษัตริย์เองและวันนี้ก็มาถึงขั้นตอนนะที่นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีสามสิบห้าคน ซึ่งจะมาจากสภานิติบัญญัติ ที่จะเลือกนะครับ และก็ประธานนะก็จะนำขึ้นทูลเกล้า นะนี่แหละครับ ถ้าเห็นแล้วอย่างนะครับการยึดอำนาจเพื่อเปลี่ยนรัฐบาลนะเพียงสองเดือนเขาก็ทำมาถึงขั้นนี้ให้มันชัดเจนแล้ว ผมพูดเรื่องนี้มาก่อนหน้าไม่รู้กี่ปีจนกระทั่งนะการเคลื่อนไหวทั้งหมดก็พูดมา และวันนี้มันก็เป็นอย่างที่เรานะได้บอกเอาไว้ ชัดเจนหมดทุกอย่างแล้วครับ ครับ ดังนั้นวันนี้ประเทศไทยเราเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าการปกครองนะประเทศไทยวันนี้คือการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ใหม่นะครับ โดยใช้กฎอัยการศึกเป็นกฎหมายสูงสุด และใช้ขุนศึกหรือว่าองค์กรคือกองทัพเนี่ยบริหารประเทศ ให้ผู้นำกองทัพเป็นผู้จัดการประเทศ รัฐธรรมนูญวันนี้เขียนขึ้นมา ทั้งหมดเพื่อรองรับและรับรองว่ากฎอัยการศึก มีความ ศักดิ์สิทธิ์และมีศักดิ์ เหนือกว่ารัฐธรรมนูญอยู่สูงกว่ารัฐธรรมนูญ นี่แหละครับ เป็นการและสร้างรัฐธรรมนูญ ขึ้นมา รองรับและก็รับรองให้กฎอัยการศึก อยู่เหนือรัฐธรรมนูญ นะนี่คือสภาพรวมสภาพโดยรวมของการเปลี่ยนแปลงคราวนี้นะครับ ดังนั้น เราจะเห็นได้ชัดเลยว่า ถึงแม้ว่าได้รัฐบาลใหม่แล้วนะครับพี่บุตรไซ ให้ได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วก็ตามให้มีการเลือกตั้งไม่ว่าจะเลือกแบบพิสดารอย่างไรก็ตามครับ อำนาจยังอยู่ที่อำนาจแบบเบ็ดเสร็จนะครับพี่บุตรไซ ยังอยู่ที่ประยุทธ์เลเพียงคนเดียวนะครับพี่บุตรไซครับ
ใช่ครับ
อ่าท่านผู้ฟังนะอันนี้ท่านต้องทำความเข้าใจกันนิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็นเรื่องสำคัญครับ ผมสรุปให้ท่านฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยเมื่อกี้ไม่ต้องไปดูหรอกครับว่าที่มาที่ไปกี่คนอะไรยังไงเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นพวกโจรกบฏ ให้มีรัฐธรรมนูญให้มีรัฐบาลใหม่นะครับ ต่อไปในอนาคตอย่างไรก็ตาม เขาให้อำนาจยังคงไว้อยู่ที่คสช.และประยุทธ์เลนะครับ ซึ่งเขาระบุไว้ว่านะฮะ ให้ถือเป็นเด็ดขาด การปฏิบัติการกระทำของคสช.และประธานคสช.คือยุทธเลเนี่ย ให้ถือว่านะฮะ ชอบด้วยกฎหมายและมีผลอันเด็ดขาด เอาละครับตรงนี้นะฮะตรงนี้เนี่ยถ้าท่านฟังอย่างนี้แล้วนะท่านก็ยังคิดอะไรยังไม่ไม่ออกบางครั้งนะก็เพียงแต่รู้สึกว่าโอเคก็มันเป็นเผด็จการนะก็มันเป็นเผด็จการ ก็มันก็ต้องเอาอำนาจไว้ แต่มันจะส่งผลอะไรครับ ในสมัยนะ ในสมัยไอ้บางสามจิ๋มนะสนธิบุญยกลิน ไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับท่านไปดูให้ดี สนธิบุญยกลินนะยึดอำนาจแล้วถึงไม่มีอำนาจไง นะ สุรยุทธ์จุลานนท์ถึงไม่แคร์ไงนะครับ สุรยุทธ์จุลานนท์ถึงไม่แคร์ไง นะ แต่วันนี้เนี่ย การยึดอำนาจคราวนี้นั้นเป็นการนะครับปรับปรุงการยึดอำนาจให้มันกระชับอำนาจแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดและวันนี้ยุทธเลก็ทำได้สำเร็จ ไม่ว่าจะมีรัฐบาลใหม่ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างไรแต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลยต่อไปนี้ก็คืออำนาจยังอยู่ที่ยุทธเลและคสช.นะ นี่แหละครับ ถามว่า นะลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันจะส่งผลแบบไหนอย่างไรและมันเกี่ยวข้องกับขบวนการนะ ของนายกยิ่งลักษณ์ของตระกูลชินวัตรอย่างไร นี่แหละครับท่านผู้ฟัง ที่ผมบอกว่านะนายกปูเองเนี่ยถ้าเขากลับเมืองไทยครั้งนี้ เขาต้องมั่นใจ ว่าเขาอยู่รอดปลอดภัย และจุดที่เขามั่นใจจุดแรกก็คือว่าเขามั่นใจว่ายุทธเลมีอำนาจ เหนือกว่าทุกคนเหนือกว่าทุกองค์กร ที่บอกว่าเหนือกว่าทุกคนเหนือกว่าทุกองค์กรนั้นมันมีเหตุสองประการครับ ประการที่หนึ่งคือการสร้างโครงสร้าง รองรับนะครับ รองรับตัวยุทธเลเอง ไม่ว่าเป็นสภานิติบัญญัติซึ่งมาจากคสช.ของยุทธเลทั้งหมด ไม่ว่าการสรรหาการตั้งสภาปฏิรูปหรือการตั้งคณะกรรมการนะคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับถาวรอะไรทั้งหมดเนี่ยนะครับ ล้วนแต่มาจากยุทธเลเลือกทั้งนั้นนี่นะนี่คือสาเหตุที่หนึ่งเลยทำให้ยุทธเลนั้นนะครับ มีอำนาจแบบเบ็ดเสร็จนะ อีกด้านหนึ่งในด้านทางกฎหมาย ก็ไปเขียนกฎหมายเอาไว้ ในรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวและเชื่อว่าในฉบับถาวรก็จะต้องนะบัญญัติเอาไว้เหมือนกัน วันนี้ฉบับชั่วคราวนี้ให้ยุทธเล มีหน้าที่ดูแลเรื่องความมั่นคงคสช.ดูแลเรื่องความมั่นคงและให้ถือ นะ ว่าคสช.ประกาศ คำสั่งและการปฏิบัติของคสช.นั้นชอบด้วยกฎหมาย และเป็นเด็ดขาด นี่แหละครับ จุดเด่นของมันอยู่ตรงนี้แหละครับ อยู่ตรงนี้ยังไงครับ ท่านเห็นไหมครับว่าวันนี้ นายกปูออกนอกประเทศ นะท่านฟังให้ดีนะคสช.ให้นายกปูออกนอกประเทศได้ เสร็จแล้วปปช.ก็รีบชี้มูล นะ ว่าผิดเต็มๆเรื่องจำนำข้าวนะทุจริตจำนำข้าวและก็ทำให้เกิดความเสียหาย เขาไม่ได้เล่นงานว่านายกปูทุจริตนะแต่เขาเล่นงานว่านายกปูเนี่ยนะครับ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ทั้งๆที่ปปช.ก็เตือนแล้วนะให้ยกเลิก นะให้ยกเลิกการการจำนำข้าวซึ่งอันนี้ผมไม่ได้บอกว่าปปช.เขาทำถูกนะครับ แต่ผมเท้าความให้ท่านได้รับรู้ว่าเขาตั้งข้อหากันเขาชี้มูลกันอย่างนี้ ทั้งๆที่ผมไม่เห็นด้วยนะครับว่าปปช.เนี่ยนะมันไม่ใช่ ไม่ใช่คุณจะต้องมาก้าวก่ายมันไม่มีอำนาจที่จะมาก้าวก่ายในเรื่องนโยบายการบริหารประเทศของพรรคการเมืองเขา คุณไม่มีอำนาจแต่คุณมาเสือกนะคุณมาเสือกเสือกมาบอกว่านโยบายนี้ต้องยกเลิกนโยบายนี้ไม่ดีนโยบายนี้ประชานิยมเนี่ยไอ้นี่เขาเรียกว่าเสือกนะมึงไม่ได้มีอำนาจมึงดูแลเรื่องในเรื่องปราบปรามทุจริต แต่ไม่ใช่มึงมาบอกว่าเนี่ยนะพอโครงการนี้ทุจริตแล้วมึงมาบอกให้เขาเลิกนะพอเขาไม่เลิกมึงก็เอาเรื่องเขาเนี่ยมันไม่ถูกอันเนี้ยผมผมไม่ได้เข้าข้างรัฐบาล ผมไม่ได้เข้าข้างตัวนายกปู แต่ผมถือว่าปปช.ทำไม่ถูกนะแต่นะ แต่ถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ก็ต้องตอบและภาษาแบบชาวบ้านว่าก็เพราะประเทศไทยพ่อกูใหญ่ไง กูทำอะไรก็ได้นะฮะ เพราะว่าบ้านนี้เมืองนี้เนี่ยนะมันไม่ได้ยึดหลักการในระบอบประชาธิปไตย นะมันยึดหลักการในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ดังนั้นพ่อกูต้องการอะไรมันถูกหมดไง นี่นี่ไม่ได้พูดแบบประชดนะนี่พูดแบบเป็นสาระจริงๆเลยนะ ท่านอย่าเพิ่งเข้าใจผิดคิดว่าผมพูดแบบประชดหรืออะไรไม่ใช่นะ คือประเทศไทยเราเนี่ยถ้ากษัตริย์หรือว่าภูมิพลเนี่ยจะเอาอะไรเนี่ยนะ มันถือว่าถูกทุกอย่างนะจะให้ทำอะไรเนี่ยถือว่าถูกทุกอย่างเพราะประเทศนี้แม้ท่านประชาชนแผ่นดินทั้งหมดเนี่ยนะเป็นของพระราชานะ เป็นของพระราชานะ ไอเราบอกว่าไม่ใช่ไอเราบอกว่าไม่ใช่แต่เขาบอกว่ามันใช่มันเป็นอย่างนี้ดังนั้นเขาทำอย่างนี้ครับ นี่ไม่ได้พูดกันกันแหนไม่ได้พูดประชดนะ ก็พูดกันตรงๆให้ท่านได้เข้าใจว่าสภาพเมืองไทยวันนี้มันเป็นอย่างนี้ ดังนั้นเนี่ยนะครับท่านผู้ฟังครับเมื่อมันเป็นอย่างนี้เนี่ย การไปเขียนรัฐธรรมนูญแล้วก็วันนี้บัญญัติให้ และคสช.และประธานคสช.เนี่ยดูแลความมั่นคงมีอำนาจเบ็ดเสร็จและก็เขียนรัฐธรรมนูญรับรองอำนาจใช้การกระทำเอาไว้อย่างนี้เนี่ย มันจะส่งผลถึงขนาดไหน ท่านดูกรณีที่ปปช.ชี้มูลนายกปูหลังจากที่คสช.บอกนายกปูไปเที่ยวต่างประเทศได้นะยี่สิบวันโอเคน้องปูไปสบายใจเลยนะ พี่นะดูแลประเทศแล้วตอนนี้น้องปูสบายใจแล้วแล้วก็ขอบใจนะน้องปูให้ความร่วมมือกับพี่เป็นอย่างดีน้องปูก็ช้อปปิ้งอย่างสบายใจเถอะนะนะ ก็อนุญาตให้น้องปูไป แต่อย่าลืมนะครับ การอนุญาตให้นายกปูไปต่างประเทศคราวนี้ท่านฟังให้ดีนะฮะนี่เราวิเคราะห์กันแบบว่าเราไม่เข้าข้างใครด้วย ผมทราบข่าวมาว่าไอ้พวกนะพวกอนุรักษ์ พวกหัวเหลือง นะพวกหัวเหลืองทั้งหมดไม่ว่ามวลชน มวลชนหัวเหลืองไม่ว่าไอ้พวกไอ้ปัญญาชนหัวเหลืองหรือนักวิชาการหัวเหลืองแล้วก็ประชาธิปัตย์ใครต่อใคร ก็ไม่พอใจ และก็ฟ้องไปถึงเปรมฟ้องไปถึงโน่นเลยครับถึงในวังกัน ว่าอยู่ๆปล่อยให้ออกนอกประเทศไปได้ยังไงทำอย่างนี้มันเหมือนกับตบหน้าไอ้พวกที่ร่วมกันไปเป่านกหวีดจนเกือบเป็นเกือบตายไอ้ทำอย่างนี้เนี่ยนะมันไปปันใจให้กับนายกปูได้ยังไง นะ ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันในกลุ่มเสื้อเหลืองแล้วก็ฟ้องไปถึงวังเลย ว่าวันนี้ระวังให้ดีนะไอ้ยุทธเลมันรู้เห็นเป็นใจเนี่ยนะเนี่ยครับท่านผู้ฟัง ผลออกมายังไงครับ เขาก็เลยนะ รีบสั่งลงมาที่ปปช นี่ครับ พอนายกปูรู้ข่าวนายกปูเลยปล่อยไปต่างประเทศให้ปปชรีบชี้มูลนายกปู นะ เพื่ออะไรครับเพื่อไปลดกระแสความไม่พอใจของพวกอนุรักษ์กันเองนะ แต่ฟังให้ดีนะไอ้ปปชนี่ก็ต้องรีบกระโจนออกมาเล่นนะ จริงๆแล้วมันต้องไปเล่นงานบุญทรงก่อนว่าบุญทรงเนี่ยทำผิดนะทุจริตหรือทำผิดแล้วก็มีการทุจริตคอร์รัปชันนะ เป็นขั้นเป็นตอน นะมีใครบ้างอะไรยังไง และก็เอาความผิดนะเอาความเสียหายอันนั้นแหละครับ